ท่อนฮุกอะ เห็นนะ เนี่ยตั้งแต่ have been เนี่ยไปเรื่อยเลยไป
วิกไหน
กู้กลับมาไม่ได้ด้วย
Home again พี่โซไปร้องอ่ะโอเคไม่เป็นไรขึ้นไปเป็นแบบนี้ก็ยังโอเค
เออใช่ มันเหมือนอยากพักใช่ไหม
โอ้โหภาษาต้อง
ไม่มันยาด้วยไงแฮะ
สุดยอดเลยครู
ยากินเข้าไปมันให้นอน
ภาษาสุดยอดอะไร
แล้วเราก็ไปขืนมัน
อะไรประสานยอดอะไรโซ่
เนี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นไม่ป่วยดีที่สุด
โอ้ขนาดวีคนี้อย่างนี้วีคหน้าจะโอ้โหพระเจ้า
ทำไงก็ได้ให้แบบ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยไปเลย เนี่ยถ้ารู้ว่าตัวเองมันไปไม่รอดก็ฟังว่าเนสร้องอะไรแล้วก็ร้องตามเนสไปดีกว่ามันไม่ใช่เสียงในคอร์ดไม่ใช่เสียงประสาน
ไม่ออก กดหูฟังอยู่
ขำตอนที่นึกว่า เห็นกระเป๋าพี่ซันนี่
เราทับเสียงเข้ามาเลยนะ เราทับเสียงเข้ามาเลยนะ
คือ unison มันยังโอเคนะคุณปุ้มเนาะแต่คือการ
เออ แต่
เสียงมัน
โซ่บอกเปิดกระเป๋าเลยเปิดกระเป๋า
ถ้าพยายามแถไปหาแล้วมันหาไม่เจอมันยิ่งเละ ยิ่งฟังไม่ได้
แล้วใครบอก
ก็ต้องตั้งสติแล้วก็ตามเนสไป
กางเกงในตัวใหญ่ไม่ใช่
อย่างที่คุณปุ้มบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยเอาอย่างเงี้ยโอเคไหมว่าคือว่าโซ่หลุดไม่ใช่ว่าโซ่ดีนะอ่ะหาปุ้มไม่ใช่ว่าโซ่ร้องถูกนะ
โซ่เมื่อคืนยังดีกว่าเลยอ่ะ
มันไม่ถูกหรอกแต่ว่า คือก็หาวิธีไปจนได้ไปแบบไม่ทุเรศอ่ะ
แต่เมื่อคืนดีกว่าอีกอ่ะ
วิธีแรกคือเอาเหมือนเดิมให้ได้ก่อน
เออ
แต่ถ้ามันอยู่บนเวทีแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่เราก็ต้อง ประคองมันไปแต่วิธีแรกคือเอาเหมือนเดิมที่เราเคยซ้อมให้ได้ก่อนเพราะโซ่ทำได้มาหลายสิบรอบแล้ว นึกออกไหมตอนนี้อย่าไปงงลูกเราเคยทำได้ไม่ใช่ไม่เคยทำได้
ร้องมาเป็นร้อยรอบแล้วมาผิด
ไปร้องอัดเถอะ
โซ่ไม่สนใจ
ร้องคนเดียวนะ
ร้องคนเดียวลายตัวเอง
มา จะออกมา
เอาอัดเสียงไว้ด้วยนะคะ
โอ้ตายแล้ว โอ้โห ถ้าเป็นแบบเมื่อกี้ค่ะ
ไม่เป็นไรเนสมีสมาธิอย่างเงี้ยได้โอเค
ไม่ใช่ค่ะมีสมาธิแต่แบบมันไม่ส่งกันแล้วคนดูเขาดูออกขนาดนี้ดูวิดีโอตัวเองเมื่อกี้ยังตาย
ขอมีสวยบ้าง
แต่มัน
ขอสวยบ้างรองเท้า
ก็ดีกว่าไปทั้งคู่